แม่ท้องปัสสาวะแสบขัดกำลังจะบอกอะไร ถ้าเป็นแล้วอย่ารอช้า ต้องรีบหาหมอ มาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ แทนที่กดไลค์ขอให้เจ้าตัวเล็กไม่ดื้อไม่ซน สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยค่ะ ถ้าคุณแม่กำลังเจอปัญหากับอาการปัสสาวะแสบขัด นั่นแสดงว่าคุณแม่กำลังเสี่ยงต่อการเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะ เกิดจากการที่ติดเชื้อบริเวณช่องคลอดและช่องปัสสาวะ นอกจากนี้น้ำหนักของทารกที่ไปกดทับกระเพาะปัสสาวะ ก็ทำให้ปัสสาวะติดขัดได้ง่าย และอักเสบได้อีกด้วยค่ะ อาการเมื่อคุณแม่เป็นปัสสาวะอักเสบสำหรับอาการที่กำลังบอกว่าคุณแม่ว่าเป็นปัสสาวะอักเสบนั้น ถ้าพบเกิน 3 ข้อในนี้แสดงว่าคุณแม่กำลังเป็นแน่นอนค่ะ 1. รู้สึกปวดหน่วงบริเวณท้องน้อย กดแล้วรู้สึกเจ็บ 2. รู้สึกแสบหรือระคายเคืองบริเวณอวัยวะเพศเวลาปัสสาวะ 3. รู้สึกท้องแข็งหรือเจ็บท้องบ่อยๆ เหมือนจะคลอด ซึ่งในช่วงนี้ยังไม่ถึงกำหนดคลอดค่ะ 4. ปัสสาวะบ่อยแต่กระปิดกระปอย รู้สึกปัสสาวะไม่สุด 5. ปัสสาวะมีกลิ่นเหม็น ปัสสาวะมีเลือดปน หรือปัสสาวะขุ่นช่วงตั้งครรภ์ และ 6. มีอาการหนาวสั่น ไข้สูง ปวดบริเวณบั้นท้ายหรือหลังค่ะ หากพบอาการตามนี้ให้รีบพบแพทย์ทันทีค่ะ เพราะการติดเชื้ออาจลุกลามไปจนถึงทำให้คลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ วิธีป้องกันปัสสาวะอักเสบ 1. ห้ามกลั้นปัสสาวะ การกลั้นปัสสาวะเป็นเวลานานจะยิ่งทำให้กระเพาะปัสสาวะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ ดังนั้นคุณแม่ควรเข้าห้องน้ำถ้าเริ่มปวดฉี่นะคะ 2. ดูแลความสะอาดจุดซ่อนเร้น หลังปัสสาวะทุกครั้งคุณแม่ควรซับอวัยวะเพศให้แห้งและสะอาด ลดโอกาสการติดเชื้อลง และถ้าสามารถล้างกับน้ำเปล่าก่อนซับให้สะอาดได้ จะยิ่งปลอดภัยมากขึ้นค่ะ 3. ลดการใช้น้ำยาต่างๆล้างช่องคลอด การใช้สบู่ยาฆ่าเชื้อ หรือน้ำยาสำหรับสวนล้างฆ่าเชื้อ ไม่ควรใช้เลยค่ะ เพราะจะทำให้ระบบที่ป้องกันการติดเชื้อทำงานได้ลดลง คุณแม่เสี่ยงติดเชื้อได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าคุณแม่ดูแลตัวเองให้ถูกวิธี ก็จะปลอดภัยต่อโรคปัสสาวะอักเสบได้ค่ะ ดูแลและปฏิบัติตัวเองตามคำแนะนำของคุณหมออย่างเคร่งครัด เพื่อสุขภาพที่ดีทั้งแม่และลูกค่ะ แม่เฝ้ารอเจอหน้าลูกในทุกวินาทีที่อุ้มท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย